ถัดมานะครับ ข้อที่ 8 นะครับ เดี๋ยวจะเป็นการประยุกต์ไอตัวหา 2 อย่างเลยหาทั้งความต่างศักย์หาทั้งพลังงานด้วยนะครับ ตัวเก็บประจุ 50 ไมโครฟารัดอันนึงไหนอ่ะนี่ ต่อกับแบตเตอรี่ 16 โวลต์เข้าใจ เมื่ออัดประจุจนเต็ม ก็นำมาต่อกับ 30 ไมโครฟารัดซึ่งเดิมไม่มีประจุเลยจงหาความต่างศักย์ที่ 30นะอ๋อต้องการ V ที่ตรงนี้ครูขอไฮไลท์ไว้นะว่าครูต้องการ V ที่เส้นนี้นะครับ นี่เข้าใจโจทย์ก่อนว่าตอนแรกเนี่ยนะครับ เขาเหมือนกับเป็นการอัดประจุให้ตัวนี้ก่อน นะครับ ช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกเป็นการ ชาร์จประจุ เนาะเพราะว่าเขาต่อ 16 โวลต์เนี่ยเข้ากับตัวเก็บประจุนะครับ เป็นการชาร์จประจุให้ C1 นะครับให้ C1 คือตอนแรกมันมีค่าความจุอยู่ แต่มันไม่มีประจุนะครับ ก็หาประจุที่มันเก็บได้ก่อนนะครับ ก็ Q เท่ากับ CV เนาะ สมการไอติมนะครับ ก็เป็น 50 คูณกับ 16 นะครับ 16 5 80 เป็น 800 นักเรียนแต่อย่าลืมไมโครเนาะเพราะว่า C มันเป็นไมโครนะครับครูไม่ได้เอาไมโครมาเขียน แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยตอนนี้ C1 เนี่ยเรามีประจุแล้ว มีประจุเท่าไหร่สะสมอยู่ 800 ไมโครคูลอมเข้าไปทำอะไร เขาก็ปลดอีตัว 16 โวลต์ออก เอาแหล่งจ่ายออกไม่จำเป็นแล้วฉันชาร์จแล้วนะครับ เขาก็มาต่อขนานกับ ตัวเก็บประจุใหม่ ก็เหมือนกับตัวนี้เป็นตัวปล่อยประจุ ให้ตัวนี้แทนที่จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ โจทย์ต้องการ V2 โจทย์ต้องการ V2 ครูตั้งตรงนี้เป็น V1 เนาะครูตั้งตรงนี้เป็น V2 นะครับ หา V2 ครับหา V2 แต่เรามีเงื่อนไขว่านะครับ ประจุรวมนะประจุ รวม ตอนนี้ คือ Q เท่ากับ 800 นะครับไมโครคูลอมนะครับ C1 และ C2 ต่อขนานกัน เอ๊ะต่อขนานอะไรเท่านะครับ ส่งผลให้ V เท่าเราก็ได้แล้ว เพราะนั้น เราต้องการโจทย์ต้องการ V1 ใช่ไหมครับ โจทย์ต้องการ V แล้ว V2 <laughs> โจทย์ต้องการ V2 นะครับที่ 30 ไมโครฟารัดก็คือ V2 V2 ก็ต้องเท่ากับ V รวมด้วยสิใช่ไหมครับเพราะ V เท่า เราก็หา V รวมเลยนะครับ V รวมก็เกิดจาก Q รวมซึ่งรู้แล้วเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ C รวม Q รวมเท่าไหร่วะนะครับ800นะครับ แล้วก็ C รวม C รวมไปหาไงนะครับ C รวมแบบขนาน ขนานจะหาง่ายเนาะถ้าเป็น C รวมก็คือแค่จับ บวกกันก็เป็น 50 บวก 30 ก็เป็น 80 ไมโครฟารัดนะครับ ไมโครข้างบนไมโครข้างล่างก็ไมโครเนาะเพราะนั้นก็จะเหลือแค่ เดี๋ยวนะ อ๋อ 10 โวลต์นะครับ 10 โวลต์ เพราะนั้น V 2จะเท่ากับ 10 โวลต์นะครับ และจริงๆก็เท่ากับ V 1ด้วยแหละ V 1ก็เท่ากับ 10 โวลต์ด้วย เพราะว่า ขนาด V เท่านะครับ แล้วถ้าครูไม่ถามแค่นี้ครูถามอีกครูถามหาพลังงาน อันนี้เป็นกอไก่แล้วกัน ขอไข่ มีขอไข่ ขอไข่หาพลังงาน สะสม ใน C2 เมื่อกี้หา V2 มันต้องการหาพลังงานสะสมใน C2 ก็เกิดจาก U เท่ากับ1ส่วน2อะไรนะ QV ใช่ไหมครับ U เท่ากับ1ส่วน2 QV ถ้าเราใช้ C2 ก็ต้องเป็น Q2 V2 ซึ่งตอนนี้ Q2 ไม่รู้ อย่าหาทำเราก็เอาตัวที่เรารู้เราก็แปลงร่างนะครับ เป็น เปลี่ยน Q เป็น CV ดีกว่าเนาะเป็น CV แล้วก็กำลังสอง นะเพราะว่า C2 เนี่ยก็รู้แล้วนะครับ แล้วก็ V2 ก็รู้แล้วก็เป็น1ส่วน2 C2 เท่าไหร่ C2 เท่าไหร่วะ30คูณ10กำลังลบ6นะครับ แล้วก็ V2 V2 กำลังสองก็เป็น 10กำลังสองนะครับเพราะนั้นก็กดเลขนะครับ แอบกดนะครับ นี้ตัด ได้15นะครับ ก็เหลือ15คูณ10กำลัง ลบ4นะครับลบ4พลังงานหน่วยเป็นจูลนะครับ แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมให้ดูการหาพลังงานข้อหนึ่งจากโจทย์ข้อนี้โดยการเพิ่มโจทย์เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจบบทนี้ที่ข้อนี้นะครับ เราขึ้นบทใหม่นะครับ